สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงรักแท้ที่ไม่ต้องร้องขอนะคะ ยิ่งคุณไม่ไล่ตามเขาจะยิ่งหันกลับมา เกี่ยวกับในเรื่องของ twinflame นะคะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกหมดแรงจากการไล่ตามใครบางคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่าใช่ คลิปนี้ก็จะมาเปิดมุมมองใหม่ค่ะ ให้คุณเข้าใจว่ารักแท้ที่แท้จริงนะคะ ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องร้องขอ และยิ่งคุณปล่อยเขานะคะ เขาจะยิ่งหันกลับมาเองค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แบบความรักธรรมดาค่ะ แต่มันคือการเชื่อมต่อระดับจิตวิญญาณ คือ twinflame นี่ก็คือ 15 ข้อนะคะ ที่เราจะนำมาอธิบายแบบละเอียดค่ะ ว่ารักแท้ที่ไม่ต้องร้องขอ ยิ่งคุณไม่ไล่ตามเขานะคะ เขาจะยิ่งหันกลับมา twinflame เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในแต่ละข้อในเชิงพลังงาน ความเข้าใจภายใน แล้วก็บทเรียนของ twinflame กันค่ะ มาที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ twinflame คือกระจกสะท้อนไม่ใช่การครอบครอง twinflame ไม่ใช่คนที่คุณจะเป็นเจ้าของ แต่เป็นกระจกเงาค่ะ ที่เขาจะสะท้อนความกลัวและบาดแผลในใจของคุณ เพื่อให้คุณเติบโต มันไม่ใช่แค่ความรักที่ต้องครอบครองค่ะ แต่ก็คือการเชื่อมต่อในระดับจิตวิญญาณ ที่จะสามารถผลักให้คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สูงขึ้นได้ค่ะ 2. การไล่ตามจะสะท้อนความกลัวไม่ใช่ความรัก เมื่อคุณวิ่งไล่ตามใครสักคนนะคะ พลังงานที่คุณปล่อยออกมาก็คือ ฉันไม่พอใจ ฉันกลัวเสียเขาไป ซึ่งก็จะเป็นพลังงานที่ตรงข้ามกับความรักที่แท้จริงค่ะ ความรักที่แท้จริงนะคะ ก็จะมาจากความเต็มค่ะ ไม่ใช่การเรียกร้องจากอีกฝ่าย เป็นความรักที่เราสามารถเติมเต็มตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องการความรักจากใครก็ตามมาเติมเต็มเราค่ะ 3. พลังงานของการยอมปล่อย คือพลังงานที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณไม่ไล่ตามเขานะคะ ไม่ใช่เพราะคุณไม่รักเขา แต่เพราะคุณวางใจในจักรวาล และเชื่อมั่นว่าถ้าเขาใช่จริงๆนะคะ เขาจะกลับมาเองในเวลาที่ถูกต้อง ความมั่นใจและการปล่อยนี่แหละค่ะ ก็คือพลังแม่เหล็กที่จะดึงดูดเขากลับมา เราจะต้องเชื่อมั่นในเวลาที่เหมาะสม หรือว่า divine timing ค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ จักรวาลจะนำพาทั้งคู่กลับมาเองค่ะ 4. คุณคือแม่เหล็กค่ะ พลังงานคุณคือสิ่งที่ดึงดูดทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องพูดค่ะ หรือไม่จำเป็นต้องร้องขอ twinflame ของคุณ คุณจะสามารถรู้สึกได้ผ่านคลื่นความถี่ของจิตวิญญาณ ว่าคุณกำลังเติบโต กำลังรักตัวเอง หรือกำลังหลงทาง การดึงดูดจึงไม่ใช่จากสิ่งที่คุณทำ แต่คือสิ่งที่คุณเป็นค่ะ ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อมั่นและคุณวางใจ คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ 5. คุณกำลังถูกผลักให้เจอตัวตนสูงสุดของตัวเอง เป้าหมายลึกที่สุดของคุณนะคะ คือการพบ twinflame ค่ะ แต่ไม่ใช่เพื่อให้ได้ครอบครองนะคะ แต่เพื่อให้คุณตื่นและค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง ความรักที่แท้จริงจะเริ่มจากภายในก่อนค่ะ การเจอคู่ twinflame นะคะ จุดประสงค์หลักก็คือไม่ใช่การครอบครองค่ะ แต่เป็นการตื่นรู้ตื่นจากภายในของคุณก่อนค่ะ 6 ยิ่งคุณพยายามควบคุมนะคะ เขาจะยิ่งถอยห่าง twinflame นะคะ เขาจะไม่สามารถถูกควบคุมได้ด้วยการพูดหรือว่าการขอค่ะ หรือการบีบบังคับใดๆก็ตาม เพราะมันคือการเคลื่อนไหวด้วยพลังงาน เมื่อคุณอยู่ในพลังงานของการควบคุมนะคะ เขาจะสะท้อนกลับด้วยการหนี เพื่อผลักให้คุณกลับมาดูภายในของตัวเองค่ะ 7 เมื่อคุณไม่ต้องการเขาอีกต่อไปนะคะ จิตวิญญาณของคุณจะกลับมาเอง นี่คือความลับที่คนจำนวนมากไม่เข้าใจค่ะ เมื่อคุณหลุดพ้นจากการยึดติดแล้วนะคะ และคุณสามารถยืนอยู่ได้อย่างสงบโดยไม่มีเขา คลื่นพลังงานของคุณจะบริสุทธิ์และเต็มมากพอที่จะเรียกเขากลับมาโดยธรรมชาติค่ะ 8 รักแท้ไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องขอค่ะ เมื่อถึงเวลาจะไหลมาเอง twinflame ไม่ได้มองหาการพิสูจน์ความรักจากกันและกันค่ะ แต่คือการรับรู้ถึงความจริงในระดับจิตวิญญาณลึกๆ เมื่อคุณทั้งคู่หยุดพิสูจน์ หยุดร้องขอนะคะ แล้วกลับมารับรู้ความรักในตัวเอง เขาจะสัมผัสได้ว่าคุณเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย เขาจะสัมผัสได้เองในทางด้านจิตวิญญาณของเขาค่ะ เมื่อคุณมีการเติบโตภายในแล้วเป็นพลังงานที่สูง เขาจะรู้สึกได้ จะสัมผัสได้ค่ะ 9 ความเงียบคือสนามพลังงานที่ลึกกว่าคำพูด ในบางช่วงเวลาของ twinflame นะคะ อาจเงียบหายไป หรือคุณอาจเลือกอยู่เงียบๆกับตัวเอง แต่คุณอย่าเพิ่งมองว่าความเงียบคือการตัดขาดค่ะ มันคือการส่งคลื่นพลังที่ลึกและบริสุทธิ์ที่สุดให้กัน บางครั้งนะคะ สิ่งที่คู่วิญญาณต้องการไม่ใช่คำพูดค่ะ แต่คือความสงบที่ลึกที่สุด 10 ยิ่งคุณรักษาตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะเยียวยาโดยอัตโนมัติค่ะ ทุกบาดแผลในตัวคุณนะคะ เมื่อคุณรักษาได้ด้วยตัวเอง มันคือการรักษาความสัมพันธ์นี้โดยไม่ต้องให้เขาทำอะไรเลยค่ะ เพราะคุณทั้งคู่นะคะจะเชื่อมโยงกัน ถ้าคุณรักษาพลังงานของเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามคุณค่ะ หลักๆเลยนะคะ คนที่ตื่นรู้ก่อนจะต้องรักษาพลังงานและทำพลังงานให้ได้เสถียรมากพอค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะเข้าที่แล้วก็ลงล็อกตามธรรมชาติเองค่ะ 11 คุณไม่ได้ถูกทิ้ง คุณถูกส่งให้กลับมาหาตัวเองค่ะ การแยกจากกันหรือว่าการถูกเมินในเส้นทางของ twinflame นะคะ ไม่ใช่การถูกทิ้ง แต่มันคือบททดสอบให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง เมื่อคุณผ่านบทเรียนนี้แล้วนะคะ เขาจะกลับมาโดยไม่ต้องไล่ตามเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ ฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อนนะคะ ให้โฟกัสตัวเองเป็นหลัก ทำพลังงานของตัวเองให้ผ่านให้ได้ค่ะ และหลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลค่ะ 12 รักแท้คือการให้อิสระไม่ใช่การจับไว้แน่นค่ะ หากคุณรักใครจริงๆนะคะ คุณจะต้องให้เขาได้เป็นอิสระ เป็นตัวเขาเองโดยไม่พยายามเปลี่ยนเขา Twinflame คือรักแบบไร้เงื่อนไขค่ะ ยิ่งคุณไม่จับ เขาก็จะรู้สึกปลอดภัย และเดินกลับมาหาคุณด้วยความเต็มใจค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องบังคับหรือยื้ออะไรเขาเลย 13 คลื่นความถี่ของคุณคือทุกสิ่ง ทุกความคิดอารมณ์และการกระทำของคุณนะคะ จะมีการส่งคลื่นออกไปตลอดเวลาค่ะ ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของความขาดนะคะ เขาจะรู้สึกได้และวิ่งหนี แต่ถ้าคุณอยู่ในพลังงานของความมั่นคงนะคะ รักตัวเอง เขาจะถูกดึงกลับมาโดยธรรมชาติค่ะ ก็อย่างเหมือนข้อที่ผ่านๆมาละค่ะ ถ้าคุณรักตัวเองเป็นธรรมชาติหรือว่าจักรวาลจะดึงเขากลับมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมค่ะ ไม่ได้แนะนำให้ยึดติดนะคะ แต่ twinflame จะเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว twinflame เป็นคู่ที่หายาก เมื่อทั้งคู่ได้เจอกันแล้วนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหรือว่า divine timing อะค่ะ ทุกอย่างจะเข้าที่และลงล็อกในตัวของมันเองโดยธรรมชาติ 14 ไม่มีอะไรต้องทำค่ะ มีแค่ต้องเป็น คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยค่ะ เพื่อให้ twinflame กลับมา คุณแค่เป็นตัวคุณที่แท้จริง อยู่กับความจริงภายใน อยู่กับการตื่นรู้ และการรักตัวเองให้มากขึ้นในทุกวันค่ะ นั่นคือพลังสูงสุดที่คุณมี 15 เมื่อคุณไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ แต่ยังรักเขา นั่นคือรักแท้ค่ะ twinflame จะกลับมาเมื่อคุณรักเขาอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องครอบครอง ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องเรียกร้องใดๆเลย และไม่ต้องการอะไรตอบแทน เป็นความรักที่เป็นอิสระ เป็นพลังงานที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล การรักไร้เงื่อนไขของคู่ twinflame เป็นพลังรักที่บริสุทธิ์ที่สุด เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะเข้าใจความรักในลักษณะนี้ค่ะ ในช่วงแรกๆอาจจะเป็นการโหยหาเจ็บปวด แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณรักไร้เงื่อนไขได้แล้ว คุณจะเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นค่ะ จำไว้นะคะว่า twinflame ไม่ใช่ใครที่คุณต้องวิ่งตามค่ะ แต่คือใครบางคนที่คุณจะเจอใหม่ในวันที่คุณเต็ม และรักตัวเองอย่างหมดหัวใจ ยิ่งถ้าคุณหยุดร้องขอนะคะ ยิ่งคุณกลับมาโอบกอดตัวเองได้อย่างลึกซึ้งแล้ว พลังงานของคุณจะดึงเขากลับมา โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เพราะรักแท้นะคะ ไม่เคยต้องวิ่งไล่ มันแค่อยู่และไหลมาเองค่ะ ขอให้คุณกลับมาเป็นแสงสว่างของตัวเอง และเชื่อเถอะค่ะว่าความรักที่ใช่จะไม่มีวันหายไปไหนเลยค่ะ